เกมสุดท้ายที่จะพาให้น้องไม้กลับบ้านพร้อมเงิน 50,000 บาทเตรียมสมองให้พร้อมและไปเอาใจช่วยน้องไม้กันต่อได้เลยครับ
กลับเข้าสู่เก่งจริงชิงค่าเทอมครับเกมนี้มีมูลค่าถึง
20,000 บาทครับ
โอ้โห
เกมนี้คือวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องของการคำนวณกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
มาอีกแล้ว
เกม 10 ตลอดรอดฝั่ง กติกาเกมนี้ง่ายแสนง่ายเพียงผู้เข้าแข่งขันตอบคำถามให้ถูกต้องติดต่อกัน 10 ข้อ ภายในเวลาที่กำหนดคือ 240 วินาทีถ้าทำได้คว้าเงินรางวัล 20,000 บาทไปครอบครอง แต่ถ้าตอบผิดหรือข้ามข้อไหนทุกอย่างจะกลับมาเริ่มต้นใหม่และจะต้องไปต่อให้ได้ 10 ข้อในเวลาที่เหลือ และสำหรับ10ตลอดรอดฝั่งวิชาคณิตศาสตร์ เราจะมีตัวช่วยให้ผู้เข้าแข่งขัน 2 ตัวคือเปลี่ยนคำถามและขอเพิ่มเวลาซึ่งจะเพิ่มให้ 30 วินาทีจะเลือกใช้เมื่อไหร่ก็ได้มาเอาใจช่วยผู้เข้าแข่งขันกันครับ
เข้าใจกติกานะครับ
ค่ะ
โจทย์ขึ้นปุ๊บหนูหาคำตอบได้เลยนะ โจทย์มาครับ
แค่สมการ
400ค่ะ
ผิดนะครับไม่ใช่นะครับ
โอ้ข้อแรกก็พลาดซะแล้วนะครับจะเป็นลางร้ายหรือเปล่าอย่าเพิ่งเสียใจรีบดึงสติกลับมาในข้อต่อไป สู้ๆนะครับ
โจทย์ใหม่ข้อที่1ครับ ใจเย็นๆนะครับข้อเมื่อกี้ไม่ยากนะใจเย็นๆผ่านแล้วผ่านไป
7ค่ะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยมาดีแล้วเอา
ไปต่อข้อที่2ครับโจทย์มาครับ
ค่าเฉลี่ยเลขคณิตโอ้ไม่ยากไม่ยาก
12.6 ค่ะ
ถูกต้องครับ ไปต่อข้อที่3นะครับโจทย์มาครับ
Square root 25บวก square root 16บวก square root 9ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่
144ค่ะ
ถูกต้องครับ ไปต่อข้อที่4ครับโจทย์มาครับ ข้อ4เกือบจะครึ่งทางแล้ว
พอใช้ตัวช่วยเปลี่ยนโจทย์ค่ะ
เปลี่ยนโจทย์นะ เลือกเปลี่ยนโจทย์นะได้สิทธิ์นั้นครับขอโจทย์ใหม่ครับข้อที่4ครับ
จากรูปจงหา a ยกกำลังสองบวก1
50ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ไปต่อข้อที่ 5 นะครับ โจทย์มาครับ
หายไปนาน
พิสัยพิสัย
10ค่ะ
ถูกต้องครับ
อื้อหื
ไปต่อข้อที่
อ
6 นะครับ
โอ้ย
อุ้ยจะได้
โจทย์มาครับ
ง่ายๆเลยเนาะ
จงหาค่า x จาก2เศษ1ส่วน 3x บวกเศษ4ส่วน5เท่ากับ 4x
ข้อที่ 6 ครับ
12ส่วน25ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ยังมีเวลานะ มาครับโจทย์ครับ
พี่ตุนใส่หัวเลย
ผลคูณคำตอบของสมการ 7y ยกกำลังสองเท่ากับ1เท่ากับเท่าไหร่
-1ส่วน7ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ไปต่อฮะข้อที่ 8 นะครับ โจทย์มาครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้
อยากจะพูดสั้นๆว่าแล้วแต่
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ถ้าจำสมการ pattern มันได้ มันรู้เลยฮะ หาให้เจอตรงไหนคือ h ตรงไหนคือ k ตรงไหนคือ r
ฟังอาจารย์แชมป์ลูก
เอาชัวร์ๆนะ 9นะครับ
9 ค่ะ
ถูกครับไปต่อครับอีก2ข้อครับ
เฮ้ย
ข้อที่9โจทย์มาครับ แทนค่านะแทนค่านะ
อันนี้ก็แทนค่านะไม่น่ายาก
ใจเย็นๆครับยังมีเวลาครับอีก2ข้อเท่านั้นครับ
อันนี้แทนค่าเลยใช่ไหมแทนค่าเลยนะ
แทนค่าไหนนะอาจารย์
ก็แทนค่าสมการ
แทนค่ากรรมการเหรอ
คูณเลขให้ถูก
เพิ่มเวลา
ต่อเวลาก่อน
ต่อเวลาไหมต่อเวลาก่อนนะเร็ว
ขอต่อเวลาก่อนลูก
ขอใช้ตัวช่วยค่ะ
ต่อเวลานะครับอีก30วินะฮะ แก้ได้ไหม
แทนค่าเลยแทนค่าง่ายๆ
เส้นสมองกี่ขยักไม่รู้นะจะคิดอย่างเงี้ย
ตอบครับตอบครับ เวลาใกล้หมดแล้วฮะ
85ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ไปต่อข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายข้อที่10โจทย์มาครับ
เก่งจริงเก่งจริง เอ้ย
ต้องแรงเงาหมายเลขใดบ้างครับ
ข้อสุดท้ายไม่มีโอกาสแก้ตัวใดๆเดินหน้าเพื่อคว้า 20,000 บาทให้ได้ ใช้เสี้ยววินาทีให้คุ้มค่าที่สุดสู้ๆนะครับ
เหลือเวลาอีก10วินาทีนะครับ กี่หมายเลขตอบให้ครบนะครับ
124ค่ะ
1 2 4เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
อะไรอะมา
โอ้ย
วงกลมสามวงกลมอะไรตัวเลขอะไรเนี่ย โอ้โหมาจากไหน้
โอ
โอ้โห
เอาขออนุญาตให้อธิบายข้อนี้หน่อยได้ไหมฮะมันเป็นเรื่องของเซตมันเป็นเรื่องของแผนภาพไหนหนูลองอธิบายให้เราฟังหน่อยฮะ
โอ้ย อืม
เริ่มจาก A
อืม
intersect B นะคะ ก็คือเลข2กับเลข5ค่ะ
ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆคืออะไร A intersect B
คือสิ่งที่ A และ B มีเหมือนกันค่ะ
มันก็จะอยู่ตรงเลข2กับเลข5มันทับกันอยู่ใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ A union B ก็คือ1 2 3 4 5 6ค่ะ แล้วไป intersect กับ
อืม
C ก็คือ4 5 6ค่ะ
อืม
แล้วก็2กับ5 intersect กับ4 5 6ก็จะ เหลือ5 ค่ะ
เหลือ 5
ซึ่งเซต A ก็มี
1 2 4 5
1 2 3 1 2 4 5ค่ะ ก็จะตัดสิ่งที่เหมือนกับวงเล็บท้ายออกไปก็จะเหลือ1 2 4ค่ะ
เอาอะไรที่อยู่ใน A แต่ไม่ได้อยู่ไอ้วงเล็บข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ก็เหลือเป็น1 2 4นี่
ใช่ค่ะ
ต้องใช้จินตนาการในหัวด้วย แล้วก็ความเร็วด้วยนะฮะ10 ข้อต่อเนื่องภายในเวลาที่กำหนดให้นะฮะเพราะฉะนั้นรับอีก 20,000 บาทครับ
3เกมรวมแล้วรับไปเลยครับทุนการศึกษาจากเก่งจริงชิงค่าเทอม
50,000 บา
50,000 บาท
ท
มันเป็นยังไงน้องไม้
ยังไงรู้สึกอะไร
รู้สึกโล่งนะคะตอนนี้หนูดีใจมากมากเลยค่ะ หนูว่าอยากจะขอขอบคุณทางรายการแล้วก็ทางทีมงานพี่ๆทุกๆคนที่ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสหนูมาค่ะขอขอบคุณคุณครูที่คอย support ค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ
แม่ชื่ออะไรแม่
แม่หนูชื่อไหมค่ะ
ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านตอนนี้บอกที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยแม่
แม่หนูทำได้แล้วนะ หนูได้เงินกลับไปให้ครอบครัวเราแล้วนะ
แล้วตาบอกสู้ๆพ่อใหญ่อะ
พ่อใหญ่ละพ่อใหญ่บอกเลยพ่อใหญ่หน่อย
ตัวใหญ่
พ่อใหญ่ หนูทำได้แล้วนะ
โอ้ย
ประโยคเหล่านี้ภาพเหล่านี้เวลาตัดมาผมเคยเห็นในรายการนะมันมีความสุขมากนะเวลาส่งเสียงถึงกันเนี่ยบางทีมันจะเป็นแพทเทิร์นแหละแต่พอฟัง ถึงเจ้าของตัวจริงๆที่ได้ฟังพ่อใหญ่หรือแม่เนี่ยโอ้โห
ครับ
มันมีพลังมาก
ใช่ใช่
มีพลังมาก
วันนี้เราก็ได้พลังจากเขาไปเยอะมากเลยนะผมเห็นความ
โอ้โห
ใจสู้
ไม่ถอยอ่ะ
ความนิ่งความมีสมาธิ อยู่กับตัวเองตลอดเวลาต่อให้เวลามันจะบีบคั้นแค่ไหนแต่ว่าเขาตั้งสติ แล้วก็ผ่านมันมาได้
ข้อแรกผิดปุ๊บผมเอาแล้ว
ใช
มาอีกแล้วข้อแรกก็ผิดเลยโอ้โหลุงก็ใจหายนะน่ะ
่
เอ้าอาจารย์แปง ต้องจองตัวไหมนี่ถ้าเป็นผมผมจองเลยนะเนี่ย หน่วยงานไหนมาเอาเลยนะเนี่ยโรงพยาบาลไหนนี่เภสัชเนี่ย
โอ้
โอ้
ก็ชื่นชมนะครับก็แสดงให้เราเห็นนะว่านี่คือจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้จริงๆความมุมานะมีความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจริงๆมันก็มาจาก สิ่งที่เขาผ่านมาเนี่ยฮะ ในชีวิตนี่แหละมันก็สร้างออกมาเป็นตัวตนของเขา
ครับ
นะครับซึ่งมันก็ประกอบจาก ครอบครัว ที่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแล้วก็ทางโรงเรียนนะฮะทางคุณครูก็มีส่วนในการที่จะทำให้เขา เจริญก้าวหน้าด้วยองค์ความรู้ต่างๆและเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ใน ecosystem เหล่านี้นะครับนี่คือ ecosystem แห่งความสุขแห่งความรู้ของบ้านเรา ของทางรายการเก่งจริงชิงค่าเทอมด้วยก็หวังว่าน้องมายจะ เดินต่อไปนะครับไปสู่เป้าหมายในชีวิตให้สำเร็จให้ได้ซึ่งเรามั่นใจนะว่าน้องมายทำได้แน่นอน
อืม
ค่ะ
คุณหมอฟังครับเชิญครับ
ก็ดีใจรู้สึกแบบเมื่อกี้แอบแบบ ตึมๆไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอ๊ยดีใจด้วยมากๆเลยค่ะน้องไมค์แล้วก็ดีใจแทนคุณแม่คุณตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบก้าวหนึ่งในชีวิตนะคะแล้วก็คิดว่าอันนี้มันเพียงแบบเป็นก้าวแรกๆอนาคตน่าจะแบบอีกยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ามหาลัยเรียนจบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้แบบเหมือนวันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งในกำลังใจเล็กๆที่จะแบบสู้ต่อไปเชื่อว่าอนาคตมันก็คงต้องมีอุปสรรคอีกหรือว่าก็ต้องมีแบบบททดสอบอีกหรือว่าแบบมีเป้าหมายใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากจะให้แบบจำความรู้สึกวันนี้แล้วก็เหมือนเป็นหนึ่งในกำลังใจที่จะสู้ต่อไป
อื
ค่ะเป็นกำลังใจ
ม
ขอบคุณค่ะ
ให้ค่ะ
พี่ตุลครับ
ผมว่าเกมในวันนี้ที่น้องมายผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบจำลองการใช้ชีวิตของเราเหมือนกันนะ
อืม
เกมแรกเราอาจจะกระท่อนกระแท่นรู้สึกตื่นเต้นไปกับมัน
อืม
แต่เราก็ผ่านมันมาได้เกมที่2เป็นบททดสอบที่รู้สึกเป็นเรื่องที่เราถนัดมากเราก็ผ่านมันได้แบบชิวๆเลย
อืม
แต่เกมที่3มันดูเป็นเรื่อง2เรื่องเข้าด้วยกันแล้วทั้งเรื่องความกดดันทั้งเรื่องที่เรารู้ แต่น้องด้วยพื้นฐานของน้องที่น้องยิ้มสู้มาตลอดกับครอบครัวเราเนี่ยน้องใช้สมาธิใช้สิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมาค่อยๆแก้คลี่คลายปัญหาแต่ละเรื่อง อยากให้น้องใช้วิธีนี้ในการดำเนินชีวิตต่อไป สิ่งที่ดีประสบการณ์ที่ผ่านมาเก็บไว้เป็น เหมือนแบตเตอรี่สำรองของเรา
อืม
วันนี้ความสำเร็จของเราจำไว้เลยนะอุปสรรคมันผ่านเข้ามาแต่ที่สุดแล้วถ้าเรามีสมาธิมีความตั้งใจที่จะผ่านไปได้เราจะประสบความสำเร็จ พี่ก็คงจะเชื่อเหมือนกับท่านอาจารย์และก็พี่ฟังเหมือนกันว่าเราต้องประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนถ้าเรายังมุ่งมั่นไปแบบนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
อืม
อืม
และก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ครูผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
โอบางลี่นี่ไม่ผิดหวังจริง ๆ เลย
<chuckles> ใช่
ผมขอพูดเลยว่าบางลี่คือซอฟต์พาวเวอร์ชั้นหนึ่งเลย
นี่ของเมือง
ดีไหม
ขอบคุณมากค่ะ
สุพรรณเลย
ของเมืองสุพรรณเลย บอกผอ.บอกคุณครูทุกคนนะ นักเรียนที่มาออกในรายการจากบางลี่นี่ คุณภาพจริง ๆ คุณภาพจริงและได้เป็นแบบอย่างนะครู
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เห็นลูกศิษย์วันนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจภูมิใจแทนตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็แอบภูมิใจไม่ได้อวยโรงเรียนนะคะแต่ก็แอบภูมิใจ
ครับ
ในโรงเรียนของเราด้วยค่ะโรงเรียนบางลี่วิทยาค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
โดยสายอาชีพครูก็ต้องภูมิใจด้วยนะครูนะ
ใช่
ภูมิใจมากค่ะก็
ได้ลูกศิษย์ขนาดนี้
น้ำตาซึมอยู่ค่ะ
ครับพาเด็กๆมาอีกนะครูนะ
มาอีกค่ะ
อา
ถ้าทางรายการให้โอกาสก็มาอีกค่ะ
ครับ แต่ว่ามีโควต้าแบ่งไปทางโคราชบ้างนะ
ยินดีเลย
บ้านผมเนี่ยบวน.มาแล้วก็ได้นะอาจารย์ โอ้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่สนับสนุนรายการของเรานะครับวันนี้ขอบคุณ commentator ทั้ง3ท่านอย่างมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการเรามาโดยตลอด ดูแล้วเทียบเคียงชีวิตของลูกหลานเราแล้วก็ได้ชื่นใจนะครับ
ครับ
อย่าลืมเก่งๆก็มาชิงค่าเทอมกับเรา
ใช่ครับ
นะครับเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นทางช่องวัน31เท่านั้นวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งจริงชิงค่าเทอม